สวัสดีครับผมป๊อปวรวิทย์นะครับสำหรับเพลง As I Am ของวง Dream Theater นี้นะครับ ก็จะอยู่ในอัลบั้ม Tame of Trust นะครับ สำหรับเพลง As I Am นี้นะครับก็เป็นเพลงที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ ก็เป็นการจูนสายที่เสียงต่ำมากนะครับถึงเสียง C เลยทีเดียวโน้ต C ก็คือลบสี่เซมินะฮะ ก็จูนสายก็ ก็จะเป็นตามนี้นะครับสายหกก็จะเป็นโน้ต C สายห้าจะเป็นโน้ต F สายสี่จะเป็นโน้ต B flat สายสามจะเป็นโน้ต E flat สายสองจะเป็นโน้ต G สายหนึ่งก็จะเป็นโน้ต C สำหรับ riff intro นี้นะครับก็จะเป็น riff ที่มีความดุดันมาก ในช่วงแรกก็จะเป็นเล่นคอร์ดเอ่อ power chord E นะครับผมผมต้องมองว่าเพลงนี้อยู่ในคีย์ E minor เพราะว่ามันเราจะ drop สายไปแล้ว ถ้าเกิดเราจูน original ก็จะมองว่าเป็น C minor ก็ได้นะครับ E minor E minor blue หรือ pentatonic นี่นะครับ คอร์ดแรกนี้จะเป็นคอร์ดอ่า E diminished E กับ E diminished มี flat five สำหรับ riff นี้นะครับก็ต้องต้องบอกว่ามีเล่นเทคนิคที่เล่นกับเสียง noise ก็คือเราจะเปิดเสียง distortion แล้วเล่น riff แล้วกัด pick นิดๆแล้วก็หันหน้ากีตาร์เนี่ยเข้ากับตู้ amp เพื่อให้เกิดเสียง feedback นะครับได้ยินตามในเพลง นะครับเทคนิคนี้ก็ต้องใช้ความแรงของกีตาร์พอสมควรนะครับ output กีตาร์ค่อนข้างแรงทีเดียวแล้วหันหันหน้าตู้หันหันกีตาร์เข้าหน้าตู้เพื่อให้เกิดเสียง feedback กัน นะครับ สำหรับท่อนถัดมาก็คือท่อนที่จะ เป็น riff ที่มาพร้อม band และ tempo จะเปลี่ยนเป็นเร็วขึ้น ใน tempo ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บี พี เอ็ม นะครับ riff ก็จะน่าสนใจมากทีเดียว riff ถัดมานะครับก็จะต่อ อยู่ในคีย์ E Spanish Pigeon นะครับ นะครับ riff ก็จะมีความเป็น melodic สูง ลองฟังดู สำหรับท่อน verse หนึ่งนะครับสำหรับท่อน verse หนึ่งนี้ก็จะเป็น riff ลักษณะเดียวกันกับเมื่อสักครู่นี้ก็คือเป็น riff ใน E Spanish Pigeon นะครับ เหมือนเดิมเดี๋ยวผมเล่นให้ฟังดู สำหรับในส่วนของท่อน pre-chorus นี่นะครับก็จะมีการเล่นระหว่างเสียง clean และก็เสียง drive ในช่วงแรกจะเป็นเสียง clean ก่อน อันนี้ก็จะมีสัดส่วนที่ค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึงนะครับก็จะมีการเล่น time signature ระหว่าง สี่ สี่ กับ สาม สี่ แล้วก็ สี่ สี่ กับ ห้า สี่ นะครับอันนี้ก็ลองดูตามโน้ตดูนะครับแล้วก็ลองแตกส่วนในการตบเท้าดูเดี๋ยวลองเล่นให้ฟังดู สำหรับท่อนถัดมานะครับก็จะเป็นเล่นลักษณะนี้เหมือนกันแต่คราวนี้จะเป็นเสียง distortion เข้ามานะครับ สำหรับใน verse สองนะครับก็จะมีเปลี่ยน time signature ระหว่าง สี่ สี่ และ เจ็ด แปด จะสับสนนิดนึงอันนี้ ลองลองกระจายอลองแตกส่วนให้ชัดเจนดูนะครับสำหรับ เจ็ด แปด กับ สี่ สี่